ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มที่ปรึกษารัฐบาลครับ ขออนุญาตท่านสมภาคที่เอ่ยนามกระทรวงวัฒนธรรมฝั่งเดียวกันนี่แหละครับผมว่าคุณแม่ท่านไม่ได้กล่อมเพลงนี้แหละครับ ผมว่าฟังดูวันนั้นไม่ใช่น่าจะเป็นเพลงนี้มากกว่าโอละเฮ เฮ ลูกจ๋า ลูกขึ้นมา น้ำตาของแม่ เอา เอาเอา เอา นอนจะนอนเถิดนะคนดีลูกเอ๋ย เอา เอา
ท่านสมาชิกครับ
ท่านประธานครับ
สภานี้เราให้อภิปรายไม่ได้ให้มาหอนนะ
ครับขอบคุณครับท่านประธาน
ท่านสมาชิกครับเดี๋ยวเราขอเปิด การอภิปรายด้วย ท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับตัวแทนจากฝั่งรัฐบาลนะครับเชิญท่านพนมปีเจริญครับ
ขอบคุณครับท่านประธานผมพนมปีเจริญจากสมุทรปราการครับที่ยกมือไม่ใช่อะไรท่านประธานผมเกรงว่าเดี๋ยวจะไม่จบคืนนี้นะในการอภิปราย เปิดมาก็หมาหอนสองตัวสามตัว กำลังจะบอกอยู่เลยเอาไปฝังสักตัวแล้วกัน ดูท่าทางจะได้ฝังหมาบ้างแล้วท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับแบบเห็นบรรยากาศวันนี้ ดาบก็แกว่งมือก็ไขว้ ไอ้นั่นมันยุคสมัยนู่นกรุงศรีอยุธยานู่นนะครับ ศึกบางระจันเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงไทยยุคดิจิตอลนี่เขาไม่ใช้ดาบแล้วครับใช้เหนี่ยวฮะ จริงๆยุคสมัยเดี๋ยวนี้มันใช้อาวุธสงครามมาแล้วนิ้วก็เหนี่ยวเยี่ยวยังยืนเลยท่านประธานผู้หญิงไทยเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้ว ท่านประธานบอกวันนี้จะให้ผู้หญิงพูดมากหน่อยเพราะเป็นวันสตรีสากล จริงๆเนี่ยไม่ต้องบอกครับผู้หญิงพูดมากมาตั้งแต่ในอดีตนะครับ ท่านประธานรู้ไหมครับปลาทูที่อยู่ในเข่งที่เราแยกไม่ออกนะปลาทูเนี่ยตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
แยกยังไงครับ
ดูหลังทอดรู้เลย
เป็นยังไงครับ
ตัวผู้จะปากหุบ ตัวเมียจะปากอ้า แสดงว่าตัวเมียพูดมากกว่าตัวผู้ครับท่านประธาน
ปากยังอ้าอยู่เลย
ปากยังอ้าอยู่เลยท่านประธานเพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปหมดนะฮะจริงๆแล้วเห็นแม่สาวบางระจันเนี่ยผมว่าเด็กยุคนี้เนี่ยท่านเสน่ห์ก็ผมก็คงเห็นด้วยเรามันนะยุคสมัยก่อน เด็กสมัยรุ่นท่านเสน่ห์อย่างผมท่านสมชายเนี่ยนะกระทั่งท่านประธานเองเนี่ยเด็กสมัยก่อนกตัญญูรู้คุณเพราะอะไรท่านประธาน กินนมแม่ เด็กเดี๋ยวนี้ใจร้ายกินนมวัว นะเลยได้อาหารจากสัตว์มาไม่ได้นมจากแม่
โตแล้วมาขวิดพ่อขวิดแม่
ใช่ อาละวาดฟันคอพ่อฟันบางทีวางยาพ่อจนตาย ผมเลยคิดอย่างนี้ท่านประธานไหนๆแล้วรายการเราก็ on air ไปทั่วประเทศอยากให้แม่สาวบางระจันสาธิตการให้นมลูกกับคนรุ่นใหม่ได้ดู
บางครั้งเนี่ยเด็กไม่ยอมดื่มนม
เราไม่เป็นไรผู้ใหญ่รออยู่เยอะเลยฝั่งนู้นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านประธาน มันจะเป็นการสาธิตที่เป็นประโยชน์กับสังคมมากเลยท่านประธาน อย่างท่านสมภาคนี่คุณแม่เป็นสตรีสากล ฟังเพลงยังฟังเพลงเอลวิสเลยท่านประธาน ฟังเพลงสากล แต่ผมจะบอกให้ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงสมัยก่อนจะรักนวลสงวนตัว นี่จะออกรบยังต้องแบบนี่เลย นะ อันนี้ก็ชุดอะไรนะตะเบงมารใช่ไหม เนี่ย ต้องแบบรัดกุม อะไรที่แบบก่อนจะตายสู้ศึกตายยังไงก็ต้องรักนวลสงวนตัวไม่ให้เขาเห็นของสงวน โอ้ยสมัยก่อนรุ่นนี้แม่ดาราเนี่ย กระมิดกระเมียนจะเปิดนู่นเปิดไม่ได้จับมือยังสะดุ้งเฮือกเลย แล้วใส่เสื้อผ้าห่อยังกระท้อนห่อ แกะห่อไปทีเน่าซะแล้วธรรมทาน
แกะช้าไปหน่อย
ว่า ยุคสมัยนี้ อย่าไปว่าลูกหลานที่เขาแต่งตัวชวาบชวิว มันต้องโชว์ product กันบ้าง ไม่งั้นมันขายไม่ออกท่านประธาน จะมาห่อแบบรุ่นเราได้ไงอะ โอ้ยเด็กเดี๋ยวนี้ ใส่เสื้อเกาะอกใส่เดี่ยวก้มทีเห็นไปถึงถนนวงแหวนรอบนอกท่านประธาน มันต้องโชว์ product กันบ้างหมดสมัยแล้ว นะแล้วหญิงสมัยก่อน อยู่บ้านเลี้ยงลูก ใครหาเลี้ยงผัว ผู้หญิงสมัยนี้ ผู้หญิงทำงานให้ผัวเลี้ยงลูก ดูนายกผมเป็นตัวอย่างไง ให้ผัวเลี้ยงลูกวิ่งตามผัวยองแยงยองแยง ลูกก็วิ่งตามผัวไปส่วน เมียวิ่งตามพ่อไปแล้วแต่พ่อจะสั่ง เพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนท่านประธาน อดีตนะ ถามเนี่ยผู้ชายอายุมากๆดูท่านเสน่ห์กับผมก็เหมือนกัน เราก็อยากได้ ภรรยาอยากได้ผู้หญิงที่ไม่เคยผ่านมือชายใช่ป่ะ เราก็เป็นอย่างนี้กัน นี่พอยุคท่านเอกยุคท่านคิงนี่ พวกวัยรุ่น เดี๋ยวนี้ ไม่สนใจว่าผ่านมือชายไหม แต่อยากได้ผู้หญิงที่ไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารมาก่อน กลัวจริงๆ ผู้หญิงที่ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว แล้วโลกก็ไม่รู้เป็นอะไรนะท่านประธาน ผู้ชายก็สวยเอาสวยเอา ผู้หญิงก็ขี้เลเอาขี้เลเอา ต้องไปผ่านมีดหมองั้นไม่สวยอ่ะ จมูกนี่แมบใช่ ต้องไปยกช่อฟ้าใบละกาหางหงอย่างที่ผมเคยบอกอ่ะต้องไปดันจมูกอ่ะ นอนทิ่มตาผัวทั้งคืนเลย จมูกก็ยังกระนักแข้ง เพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยน เมื่อก่อนนะลองถามรุ่นแม่ดาราดู กลัวผู้ชายบอกเลิกมาก ถ้าผู้ชายบอกเลิกผัวทิ้งไม่มีใครเลี้ยง เดี๋ยวนี้เหรอ ไม่ห่วง ถามย้ำมันเลย ตกลงมึงจะเลิกแน่นะไอ้เท่า กูจะได้รู้ว่ามึงเลิกแน่ ถ้ามึงอยากเลิกนะเก็บเสื้อผ้าออกไปเย็นนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้แล้วแต่มึงสะดวก สามีจะถามเอ้าทำไมกูต้องออกเอานี่บ้านกู เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเป็นเจ้าของบ้าน ผู้หญิงรวยกว่าผู้ชาย ลองถามดูดิในนี้เกินกว่าครึ่งผู้หญิงเงินเดือนเยอะกว่าผู้ชาย มีท่านเสน่ห์กับผมนั่นเองที่เงินเดือนเยอะกว่าเมีย แต่พอไปดูในบัญชีแล้วเมียเงินเยอะกว่าเรา ทั้งที่มันหาเงินได้น้อยกว่าแต่เงินเก็บเยอะกว่าเราเพราะมันเก็บหมด
มันเอาของเราไปเก็บด้วยสิ
เป็นการฝากง่ายแต่ถอนยากที่สุดในโลกก็ฝากเงินเมียเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้น ยุคสมัยมันเปลี่ยนเมื่อก่อนเหรอผู้หญิงกลัวมากนะได้กับผู้ชายบางทีได้ก่อนแต่ง พอได้แล้วท้องกลัวมากกลัวเขาแบบท้องแล้วทิ้ง เดี๋ยวนี้ยุคดิจิตอลพอท้องเสร็จแล้วผู้ชายจะทิ้งเฮ้ยมึงไม่ต้องทิ้ง กูกะให้มึงมีลูกกับกูเฉยๆกูอยากได้ลูกไม่อยากได้มึงมึงไปได้ ยุคสมัยมันเปลี่ยน นี่คือผู้หญิงสากลเมื่อก่อนนะชายเขาเปลือก ใช่ป่ะหญิงข้าวสาร ผู้ชายงอกที่ไหนก็ได้เพราะผู้ชายเป็นข้าวเปลือกเดี๋ยวนี้เหรอ <laughs> ผู้ชายเขาสุกผู้หญิงเขาสวย
มันแปลว่าอะไรครับ
กินได้ทั้งคู่ แล้วบางทีมันไม่กินกูกินกันเองก็ได้ มันโลกสมัยมันเปลี่ยนแล้วโลกเราเสรีเมืองไทยยิ่งเสรีใหญ่รอดูสงกรานต์ท่านประธานที่จะถึงเร็วๆนี้
จะเห็นอะไรครับ
จะเห็นคนที่กินกันเองมาบ้านเราเยอะเลย พวกข้าวสวยกับข้าวสุกเนี่ยเดินถนนข้าวสาร เต็มไปหมด อยู่เมืองจีนอยู่สิงคโปร์แสดงออกไม่ได้อยากมาเมืองไทยนี่แหละ โอ้โหโลกเรา ประเทศเรานี่ต้องยกความดีให้ประเทศไทยนะที่เสรีมากชายจดทะเบียนกับชายได้หญิงจดทะเบียนกับหญิงได้มีประเทศไหนเสรีเท่านี้นี่ในยุครัฐบาลยุคนี้ที่อิสระ ความจริงจะเปรียบก็ได้ นะผู้หญิงเหมือนมะนาว ไม่ต้องเปรียบข้าวสารข้าวเปลือกหรอกผู้หญิงเหมือนมะนาว
เหมือนตรงไหนครับ
ผู้ชายเหมือนมะม่วงเอ้าผู้หญิงเปรี้ยวผิดปกตินะ ยุคนี้ต้องผู้หญิงหวาน พออายุมากแล้วคืนหน่อย แต่ผู้หญิงยุคนี้ดูแต่ละคนเนี่ยเปรี้ยวๆทั้งนั้น ส่วนผู้ชายเหมือนมะม่วงรอแม่ผู้หญิงนี้ไปสอย เดี๋ยวนี้ผู้หญิงสอยผู้ชายนะท่านประธาน เคยไปเที่ยวบางคืนมั้งเปล่าไม่เคยไปแล้วสิ อย่าไปถามท่านเสน่ห์นะว่าเคยไปไหมไอ้นั่นยังไม่เคยไปใหญ่
ดีแต่ว่าคนอื่น
ดีแต่ท่าไปอย่างนั้นแหละนะไอ้นี่มันหัวอกเดียวกันเพราะฉะนั้นผู้หญิงยุคนี้ยุคดิจิทัล นะเมื่อก่อนนะรุ่นนี้ต้องเสน่ห์ปลายจวัก ทำอาหารไม่อร่อยผัวจะทิ้ง วันๆไม่ทำอะทำอาหารกินทั้งวันแล้วดูหุ่นเนี่ย ทำเองกินเอง โอ้โห
กลัวของจะเหลือ
นี่ เป็นคนน่าคบมากผู้หญิงวัยเนี้ย ผู้หญิงยุคเนี้ยเนี่ยยุคแม่ดอกดาหลาเนี่ยเป็นคนน่าคบเพราะเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย จากไหลลงมาเท่ากันหมด ยุคนี้เป็นยุคเสน่ห์ปลายจวัก รุ่นนี้เหรอเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ปลายจวักท่านประธาน
อยู่ที่ไหนครับ
ปลายนิ้ว ถามเลย ไอ้อ้วนมันอยากกินอะไรบอกกู เดี๋ยวกูเอานิ้วกดให้สั่งแกร็บมาส่ง รู้ว่าร้านไหนอร่อยใช้นิ้วกด ไม่ต้องเสน่ห์ปลายจวักปลายนิ้ว เป็ดที่ว่าอร่อยหมูแดงที่ว่าอร่อยก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนอร่อยใช้เสน่ห์ปลายนิ้ว จิ้มจึกหมาเจือกกินจุ๊บเสร็จ แล้วไม่ต้องไปสั่งถึงร้านอยู่บนที่นอนก็สั่งอาหารได้ บางทีเอาของเก่ากำลังออกนะนั่งอยู่ในโถส้วม สั่งของใหม่มาส่งหน้าบ้านแล้ว โลกดิจิตอล
ของเก่ายังไม่สุดเลย
<laughs> ของใหม่มาจ่อหน้าบ้านแล้วกดติ้งตองออกไปเอาเองก็ไม่ได้ต้องให้มันรอก่อน ยุคสมัยมันเปลี่ยนท่านประธาน และจะบอกให้เมื่อก่อนผู้ชายต้องจีบผู้หญิงต้องตื้อนี่รุ่นท่านเอกยังเป็นอยู่เลย ตามตื้อผู้หญิงตามจีบผู้หญิงกว่าจะได้แต่ละหน่วย โอ้ยสายตัวทับขาดเดี๋ยวนี้เหรอไม่ต้อง ผู้หญิงก็จีบเอง
นั่งรอให้เขามาขอเหรอครับ
แล้วไม่ต้องกลัว รอสอยแบบมะม่วงเลยท่านประธาน ผู้ชายนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเดี๋ยวสำรวจเองทรัพย์สินพอไหม มีทรัพย์สินอะไรบ้างเงินในบัญชีมีไหม สำรวจดูถ้าดีก็โอเค แล้วดูด้วยว่าผลงานเป็นยังไงอยู่กันสักพักหนึ่งไม่ชอบใจปล่อยสะเดาะเคราะห์ ทำผู้ชายเหมือนปลาตะเพียนไงไม่ทราบ ไม่ดีก็เลิกกันไป แล้วไม่มีใครได้ใครเสียนะเมื่อก่อนได้เสียใช่ไหมแต่งงานแล้วต้องได้เสียเดี๋ยวนี้ ไม่แน่ว่าใครได้ใครเสีย เมื่อก่อนโอ๊ยฉันได้เธอแล้วผู้ชายต้องบอกฉันได้เธอแล้ว เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมึงอะเสร็จกูแล้ว แล้ว ผลงานไม่ดีประเภทนกกระจอกจะไม่ทันกินน้ำไปได้ไอ้เฒ่า ไม่เอา ลองก่อนก็เปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นยุคสมัยมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้น ยุคสมัยเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าเราอย่าไปยึดติดรูปแบบเดิมผู้หญิงไทยในยุคสากลนี้นะในสากลโลกเนี่ยผู้หญิงเก่งขึ้น ฉลาดขึ้นสามารถขึ้นที่สำคัญมากคือกล้าขึ้น ในการตัดสินใจว่าจะเลือกแบบไหนจะทำแบบไหน ผู้หญิงเป็นผู้บริหารมากขึ้นและในปัจจุบันเก่งขนาดเป็นนายกได้ในอายุที่ไม่ควรจะเป็น ก็เป็นนายกแล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็น นายกนอมินีก็ตาม แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงมีการยอมรับมากยิ่งขึ้นนี่คือโลกสมัยใหม่ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
โอ้ขอบคุณมากครับ ท่านพนมปีเจริญ
สภาทอล์ค